สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> ระหว่างรอลูกค้าคิวต่อไปเรามีเวลาเหลือ 1 ชั่วโมง ลูกค้ามาช้าเราสั่งเย็นตาโฟมากินก่อน ไม่ไหวแล้วหิว ตอนนี้เวลาบ่าย 2บ่าย 2เท่าไหร่ฮะ บ่าย 2 บ่าย 2ตรงเป๊ะเลยทุกคน นาฬิกาอยู่ไกลไปนิดนึงตาไม่ค่อยเห็นสายตาสั้น มาแล้วกินข้าวแล้วก็ทำงานกันดูพุงโอเดตสิทุกคนพุงใหญ่มากอ้วนขึ้นทุกวันทุกวัน ข้าวมื้อแรกในตอนบ่าย 2เมื่อเช้ากาแฟ1แก้ว ทุกคนตอนนี้พยายามจะกินกาแฟนี่นะคะไม่เอาหวานมันแล้วเป็นพวกเปลี่ยนจากลาเต้มากลายเป็นเขาเรียกอะไรนะ อเมริกาโน่ไม่หวาน พยายามจะเปลี่ยนตัวเองแล้วค่ะไม่พยายามจะไม่กินหวาน เพราะว่า ทุกวันนี้เรากินอะไรเราก็ต้องปรุงน้ำตาลอยู่แล้วอะทุกคนในน้ำซุปเขาก็มีน้ำตาลเนี่ยอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องใส่อีก ทำไงได้เนาะ ระแวงลูกค้าไปด้วย <laughs> เป็นไหม จะกินข้าวเนี่ยระแวงลูกค้าไปด้วย ชีวิตของช่างทำผม <coughs> ทำไงได้เนาะ เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้วอะเขาให้เรามาแล้วอะ นี่ กินเย็นตาโฟทุกคนง่ายๆ1ถ้วยพอวันนี้ ตอนเย็นค่อยว่ากันเนาะจะกินชาบูหรือหมูกระทะ แต่เย็นตาโฟร้านนี้เขามีกุ้งด้วยนะกุ้งทอด เขาจะใส่กุ้งทอดมา 3-4 ตัว อร่อย อร่อยจริง ทุกวันนี้มีแฟนเป็นไลน์แมน ผู้ชายมาส่งข้าวไม่เคยซ้ำหน้าเลยทุกคน มาหนึ่งคำกุ้ง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ มาทานข้าวกันทุกคน ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง กินแบบ ธรรมดาไม่เป็นต้องกินแบบพิเศษ กินไปด้วยคุยไปด้วย กินข้าวเป็นเพื่อนโอเด็ตหน่อยทุกคน แม่แม่ได้อะไรทานกันวันนี้ ลูกค้าเยอะไหม <coughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่ทำงานสู้ชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในไทยอยู่ต่างประเทศหรือว่า จะอยู่จังหวัดไหนก็ช่างขอให้ทุกคนสู้ๆ เก็บเงินเยอะๆ บั้นปลายเราชีวิตเราสบายแน่ถ้าคนเก็บเงินนะคะ วางแผนการเงินดีๆ ใช้เงินอย่าเกินตัวมีวินัยในการ เก็บเงิน สิ่งหนึ่งที่มนุษย์เรา มีต่างกันก็คือนี่แหละ วินัยกับความขยัน ไม่เหมือนกัน วินัยนี่คือสิ่งสำคัญมาก คนจะรวย กับคนจนมันต่างกันตรงวินัยนี่แหละ บางคนเขาเก็บเงินจนเป็นวินัยแบบดีอะแล้วก็ทำงาน มีวินัยส่วนตัวดีคือตื่นเช้าทำงานทุกวัน พอเราเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่ง ก้อนนี้ที่เรา เก็บได้แล้วเป็นก้อนใหญ่แล้วอะระหว่างที่เราเก็บตรงเนี้ยจะไปอยู่ในจุดที่สบายแล้วระหว่างที่เราจะเดินทางไปอยู่ที่ความสบายแล้ว เราจะ สมมติว่าเราเก็บได้เงินได้ล้านนึงใช่ไหม เราจะต่อยอดจากล้านเนี่ยไปอยู่ตรงที่10 ล้านอะ จากที่เราจะสบายคือจุดที่จากตรงเนี้ยจะไปอยู่ที่จุดที่สบายมากๆเป็นอะไรที่ยากที่สุดนะทุกคนเพราะว่ากิเลสในใจเราอะมีทุกวันเพราะเรามีเงินก้อนนึงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมันจะอยากได้รถใหม่ บ้านไอ้กระเป๋าใหม่รองเท้าใหม่อยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมอยากได้ รถตามหัวใจที่ตัวเองอยากได้แบรนด์ที่ตัวเองอยากได้ นี่แหละกิเลสตรงนี้น่ากลัวที่สุด จุดที่เราจะข้ามไปอยู่ในจุดที่สบายมากๆเนี่ยยากที่สุดเราต้องห้ามใจตัวเองเลยนะระหว่างจุดตรงเนี้ยเพราะเรามีเงินแล้วไงทุกคนเราจะอยากได้กระเป๋ารองเท้าสารพัดอย่าง ห้ามใจตัวเองให้ได้แล้วก็ถ้าข้ามจุดตรงนี้ไปสบายแน่ เพราะเรามีกำลังที่จะซื้อมาแล้วไงกระเป๋าอะ แต่ถ้าเราเอาเงินเรามีเงินล้านหนึ่งไปซื้อกระเป๋าใบละ300,000เงี้ย หนูว่ามันยังไม่ถึงเวลาสำหรับหนูนะ ตอนนี้ของโอเด็ตคือ จะเก็บเงิน แล้วก็จะเก็บเงินทุนสำรองคือ มีเงินตรงนี้เสร็จแล้วแล้วจะเก็บเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อเอาไปลงทุนอะไรก็ได้ ในอนาคตเพื่อให้เงินหาเงินมาให้เราหนูจะเก็บเงินก้อนเนี้ย เอาไว้ support ชีวิตของตัวเองรายจ่ายการผ่อนบ้านกินอยู่นอน อยากเที่ยวของตัวเองหนึ่งก้อนตอนนี้หนูเก็บได้ละ ต่อไปเนี้ยหนูจะเก็บเงินอีกหนึ่งก้อน เพื่อไม่ให้กระทบกับเงินก้อนนี้ เพื่อจะเอาไปลงทุนในอนาคต หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะลงทุนอะไรนะ แต่หนูจะเก็บอีกหนึ่งก้อน เพื่อให้เงินก้อนใหม่เนี่ย ไม่กระทบกับเงินที่เรามีอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างน้อยที่ก้อนใหม่ที่เราเอาไปลงทุนอ่ะ มันพังมาหรือว่ามันไปต่อไม่ได้หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น เงินตรงเนี้ยก็จะไม่มากระทบกับเงินตรงนี้ เราก็ยังมีเงินกินตรงนี้ ต่อให้เงินก้อนใหม่ของเราอะไปไม่ไหว แต่เราก็ยังมีกินมีใช้อยู่แบบเนี้ยหนูคิดแบบนี้นะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนคิดแบบหนูหรือเปล่า ตอนแรกอะอยากเปลี่ยนรถมากเพราะรถขับมา8 ปีละรถแต่รถวิ่งได้50,000 โลนะทุกคน50,000 โลอยากเปลี่ยนรถมาก แต่มานั่งคิดอีกทีนึงอ้าวเก็บอีกนิดนึงแล้วปิดบ้านไปเลยดีกว่า เพราะว่าบ้านเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่ไปจนตาย แล้วก็เราต้องอยู่กับมันอีกนาน ก็เลยคิดว่าเออเก็บอีกนิดนึงแล้วก็ไปโปะบ้านดีกว่า ใช่ ทุกคนก็เลยว่ามันยังไม่ออกรถ รถก็คือว่าตอนนี้โอเด็ก35จะ36เนาะขออายุประมาณเกือบ40ค่อยซื้อ คิดว่าอย่างนี้นะ เก็บไปอีกสักนิดนึงใกล้ๆ40ค่อยซื้อ ช้าๆแต่ได้แน่โอเด็ตต้องคิดรอบคอบเพราะโอเด็ตตัวคนเดียว เจ็บเป็นเย็นอุ่นนอนโรงพยาบาลมา ต้องใช้เงินทุกวัน วางแผนการเงินไว้ดีๆ เพราะว่าแก่มา เราจะมาสู้ตอนอายุ50ไม่ไหวแล้วนะทุกคน จะบอกให้ หนูจะมีเวลาหาเงินได้อีกกี่ปี แต่ในความประหยัดก็ระหว่างทางก็เสพความสุขไปด้วย อย่างเช่น ชอบกินอะไรก็พาตัวเองไปกิน อยากไปไหนบ้างก็ไปที่มันไม่เกินตัว ที่หนูพูดได้เพราะหนู เอาชีวิตตัวเองนี่แหละค่ะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าหนูเคยลำบากมาก่อน เคยกู้เงินอาบัง ส่งเขาวันละ400-500บางวันไม่มีก็ต้องไปแอบปิดร้านปิดประตูร้านแอบเขา เพื่อว่าไม่มีเงินให้เขาลำบากนะชีวิตติดเนี่ย เราจะรู้การเงินของตัวเองดีที่สุดตอนไหนรู้ป่ะตอนที่เรากลับมาบ้านแล้ว อาบน้ำแล้วปิดประตูห้องนอน ปิดประตูห้องนอนเราอะอยู่เงียบๆคนเดียวเราจะรู้การเงินของตัวเองดีที่สุดว่า เรามีหนี้อะไรบ้าง เราต้องใช้อะไรบ้างพรุ่งนี้เราต้องจ่ายอะไรบ้าง การอยู่เงียบๆของตัวเองอะเวลาเราปิดห้องประตูห้องไม่ต้องคุยกับใครแล้วอะปิดประตูห้องมาตึ้มเราจะรู้การเงินของตัวเองดีที่สุด ว่าเราอยู่ในระดับไหนเราติดหนี้ใครบ้างเราอะไรเงี้ย เงินร้อนกับเงินเย็นมันต่างกันทุกคน เงินร้อนหามาเพื่อใช้หนี้นะหามาจ่ายไปอ่ะไม่หาแล้วมันไม่เหลือเลยท้อนะจะบอกให้ ต้องเก็บ อย่ารอให้มันเหลือแล้วค่อยเก็บ ต้องเก็บให้มันเหลือ อย่าอายที่จะประหยัดวันที่เราไม่มีประหยัดไปก่อน เดี๋ยววันหนึ่งสิ่งของที่มันแพงที่สุดเราจะซื้อได้เอง อาจจะซื้อได้เงินสดเลยก็ได้ ใครจะรู้ เก็บเงินต้องมีวินัย กินแพงบ้าง ถูกบ้าง อย่างทุกวันนี้โอเด็ตมีความสุขมาก ไม่เดือดร้อนใครแล้ว และไม่เดือดร้อนตัวเองด้วย หาไปใช้ไป เก็บไป คิดถึงเพื่อนคนไหนก็ไปหาคนนั้น อยากกินข้าวกับใครก็ไปหาคนนั้น ทำงานเท่าที่ไหว ไม่ไหวก็อย่าฝืน เพราะว่าตอนนี้หนูก็รู้สึกว่าตัวเองทำมาเยอะแล้ว แล้วก็ปีนี้กะว่าเอาเท่าที่ไหว กำไร 5 บาท 10 บาทเก็บหมด ไม่ได้ซีเรียสว่ากูจะต้องทำแบบโห ทำให้ตัวเองร่างพัง สุขภาพมันก็สำคัญนะทุกคน เพราะว่าแก่มาหนูจะนั่งรถเข็นอย่างเดียว แล้วใช้เงินก็ไม่ไหวนะ จะต้องมีคนเข็นหนูไปโรงพยาบาล แล้วก็นอนอยู่บนเตียง แล้วก็ หนูจะไม่เอา หนูจะพยายามรักษาสุขภาพหนูไว้ เพราะว่าพ่อแม่เราก็แก่ลงทุกวันแล้วเนาะ เดี๋ยววันหนึ่งเขาไม่สบายเราก็ต้องดูแลเขา อุ้มขี้อุ้มเยี่ยวอุ้มฉี่ก็เรานี่แหละ เพราะเราเป็นลูก ตอนเด็กๆเขาอุ้มเราใช่ไหม พอเราแก่มาเราก็ต้องอุ้มเขา ดูแลเขา รักษาสุขภาพดีๆ ไว้เพื่อดูแลเขา เขาเสียเวลาเลี้ยงเรามาตั้งกี่ปี ว่ากว่าเราจะโตทุกคน วันนี้ที่เราโตแล้วเราต้องตอบแทนเขา เขาสละความสนุกเขา เขาสละทุกอย่างให้เราอะ เลี้ยงเรามาจนโต หาเงินเพื่อเลี้ยงเราจนโต เราต้องเลี้ยงเขา พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณที่ประเสริฐและใหญ่ที่สุด จริงๆ ไม่รู้ว่าตอบแทนชาตินี้จะหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าเขาให้เรามาทุกอย่างตั้งแต่เด็ก ยอมทิ้งความสุขส่วนตัวเพื่อมาเลี้ยงเรา จงพูดดี พูดดีๆ กับพ่อกับแม่ จงพูดดีๆ กับคนในครอบครัว เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนในครอบครัวนี่แหละ เป็นคนที่อยู่ข้างเรา และดูแลเราเวลาเราเจ็บป่วย หนูไปก่อนนะทุกคน หมดแล้วเย็นตาโฟ เดี๋ยวลงคลิปลูกค้าทำผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าทำผมหนูอะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าสีผมจะสวยแค่ไหน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์หนูนะคะทุกคนขา ขอบคุณจากใจ แล้วก็คำพูดไหนที่มันไม่น่ารักหนูก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะ บางทีมันพูดมาจากคนบ้านๆอ่ะ เด็กจบ ม.3 อ่ะ หนูความรู้ไม่ค่อยมี ก็พูดตามความรู้สึกของหนู อันไหนที่มันไปกระทบกระทั่งใครหนูขอโทษด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปค่ะ